ครับ
ค่ะ
เอาหุ้นกลับบ้าน
ก็ตัวที่ทำไฮมาแอดวานซ์
วันนี้ไม่ต้องเลือกเอากลับทุกตัว
ค่ะ ทุกตัวแบบไหนคะพี่
หุ้นทุกตัวเอากลับบ้านหมด
โอ้เอากลับมาเมื่อวานก็ยังไม่ขึ้นเลย
วันนี้ เอาหุ้นอะไรอ่ะ
แจ๊ส <laughs> มีคนบอกว่าติดแปดบาทสามสิบด้วยนะ
<laughs> เอาก่อสร้างดิ เอาก่อสร้างดิ อ่ะอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ก่อสร้างอย่างเช่นนะคะอิตาเลียนไทย
ผมคาดว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะฮะ
เมื่อไหร่คะ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้อะไรเงี้ย
อุ้ยถ้าเป็นพวกนี้เอาสังหาเลยสิ
ก็เนี่ยแนะนำมาสองวันแล้วว่าให้ซื้อสังหา
มีตัวไหนพี่บอกมาเลยตัวไหน
อ่าเราเราชอบแสนสิริกับคิวเฮาส์
ซีรินะคะ
คิวเฮาส์อ่าสิริกับคิวเฮาส์นะครับ
เออนี่แกนับแนะนำมาตั้งแต่ต้นจนจบยังไม่เลิกแนะอีก
จัดหนักเลยจัดตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คือว่าถึงคิวอสังหาแล้ว
ค่ะตั้งแต่เช้า ค่ะ
นะครับ ส่วนรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็คือเน้นนะครับอีตันไทยกับ ซี เค เนี่ยนะฮะ สองตัวเนี่ยนะเน้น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 เนื้อเนื้อนะฮะ
มีพี่มีข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนหรือยังเอบริษัทที่ได้ไป หกหมื่น ล้านแล้วอะ
อ๋อ คือ
เขาแจ้งตลาดไปยัง
บริษัทที่ได้หกหมื่นล้านก็อีตันไทยนี่แหละ
ใช่ใช่เขาแจ้งไปแล้วใช่ไหมฮะ แจ้งตลาด
อ๋อก็มันจะกล้าแนะนำรุนแรงเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่คุณผู้ชมเขาแจ้งเมื่อวันที่
นะครับ
ยี่สิบห้า เมษายนนะคะรายชื่อ หก บริษัท ส่วนใหญ่สัญชาติเกาหลี แล้วก็สัญชาติญี่ปุ่น แล้วก็สัญชาติไทยนะคะ
ครับ ครับ
ได้จากสามหมื่น
อ่าคราวนี้เราเราเรา หุ้นก็คือ อ่าที่เราแนะนำไปทุกตัวเราเราเราย้อนนิดนึงตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
ค่ะค่ะพี่
เมื่อเช้านี้ก็จะอยู่ในไลน์แล้วก็อยู่ที่คุณม่อนด้วยครบทั้งครบทั้งหมดนะครับ
อยู่กับคุณ เฟซบุ๊กอยู่หมดค่ะ
อยู่หมดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าคุณม่อนส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าผมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะลูกค้าพี่หมดห้าพันคนเนี่ย
เออเออ
ตอนเนี้ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวฉลองชัยกันละห้าพัน
วันนี้เซตอ่านเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นเมื่อเช้านะครับแนะนำสะสมอสังหาสิริคิวเฮาส์
ค่ะ ค่ะ พี่พี่เดี๋ยวอสัง
ครับ Property พี
หา
เอ Property Perfect ซี พี เอ็น
พี เอฟ
นะฮะ
ซี พี เอ็น
อ่าแนะนำนะครับอีตันไทย
พี่แล้วแจ็คพอตสองตัวล่ะ เอ็น ซี Housing กับปีชากรุ๊ปพี่ได้ข่าวป่ะ
เอ่อเขาเขาขึ้นทีหลังนะครับเดี๋ยวก็ต้องคือ
อ๋อ
เอ็น ซี นี่ก็สนิทกันนะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมีข่าวเขาเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยว property ไปยังไงคะอ่ามา
Property ไปก็ไปแรง
เออตัวนี้พี่เคยตามให้เขาหน่อยหนึ่งนะ
ไปแรงอะดูไฮเดิมเลยคืออย่างนี้ง่ายๆนะฮะพูดทุกตัวคงไม่หมดนะนะ
สองบาทตอนนั้นอะ ค่ะ เอาตัวแบบชอบชอบ
ดูว่าตัวไหน เดิมราคาสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยตั้งเป้าไว้ตรงนั้นเลยนะฮะ
property เกือบสองบาทรอบที่แล้ว
อ่าใช่ใช่ก็ตั้งเป้าไว้แถวนั้นน่ะอย่าโลภอย่าโลภนะฮะ
อ่าน้องรินน้องรินถือต่อไป ค่ะ
บี จี เอส นะครับ ซี พี เอ็น ทำจุดสูงใหม่ถือรอขายนะครับ ที เจ โป ถือรอไว้นะครับ
ค่ะ
เดมโก้โซล่าอันนี้ไม่ถึงพลังงานทดแทนนะครับ
ค่ะ
ถือต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายนะครับประกาศ นักลงทุนที่ยังซื้อหุ้นไม่ครบ
ค่ะ
อันนี้ประกาศตอน สิบสี่จุดห้าเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
กรุณาตัดสินใจซื้อให้เสร็จวันนี้
ค่ะ
หุ้นที่ยังขึ้นไม่มาก Q House Siri ซี
ค่ะ
เค อีตันไทย Demco Solar ที จี Pro เอส ซี บี K-Bank
ค่ะ
ควรซื้อให้เสร็จวันนี้หาจังหวะที่ช่วงปรับฐานนะครับ อันนี้คำแนะนำตัวนี้ก็จบแล้วไม่ถือว่า
ค่ะ
ใครซื้อหุ้นสต็อกฐานเนี่ยต้องซื้อให้เสร็จวันนี้นะฮะ
ค่ะ
พรุ่งนี้มาซื้อเราก็จะเอ๋อละนะฮะว่าตกลงตกลงใช่ซื้อไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครมีซื้ออยู่มีต้นทุนหุ้นพวกนี้อยู่เวลาคุยแนะนำคนลงทุนมันคุยง่ายนะฮะ
ค่ะ
ผมก็สรุปว่าวันนี้จะซื้อซื้อให้เสร็จนะครับ ก็เน้นอสังหาทั้งหมดเลย
ค่ะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่นะ
มีมั้ง
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
เขายังประชุมไม่เสร็จเนี่ย
อ๋อ
คือมาตรการของเรื่องค่าเงินแข็งเนี่ย ผมว่านะ คือไม่ควรที่จะไปไปไปอะไรกันละนะ
อุ้ยเลื่อนไทยไปแรงมากเลย
คือคือใช้ทุกวิธีเลยนึกออกไหมฮะ ไอ้นี่บอกว่าลดดอกเบี้ยดีอ่ะลดไอ้นี่บอกว่าอ้าวเก็บเก็บอะไรหน่อยของคนที่อ่าเทรดเทรดตราสารหนี้สั้นใช่ไหมเอามันหมดวิธีเลยรวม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 กัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกคนเก่งหมดนะสรุปมา คือผมเรียนอย่างนี้คุณม่อนไอ้เศรษฐศาสตร์สมัยใหม่การบริหารไอ้ตัวทางด้านการเงินสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำไมเราหาวิธีไม่เจอรู้ไหม
ค่ะ
มันไม่มีในตำรา
ค่ะ
นะครับ ญี่ปุ่นใช้วิธีการพิมพ์เงินเข้ามา
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้เงินตัวเองอ่อนเพื่อจะได้ส่งออกได้มีในตำราไหมครับ
ค่ะ
ไม่มี <laughs> อันนี้แบงค์ชาติเนี่ยคนคนแบงค์ชาติหรือว่านักการเงินของเราส่วนใหญ่จบจากเมืองนอกฮะ
อืม ค่ะ
คือใช้ตำราไง นะครับ แต่ทางเอเชียตะวันออกไม่ว่าเป็นจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาเขาปิดตำราแล้วบริหารหมดแล้ว
ค่ะ
นะคือต้องนอกกรอบแล้วนะฮะอาศัยที่ไปเรียนมาจากเมืองนอกอะเสร็จประเทศชิบหายไปวอดหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
ช่วยๆกันไปวิธีไหนก็ว่าไปนะฮะใครว่าอะไรถูกก็ทำทำไปเถอะนะฮะอย่าให้กระทบกับระบบนะครับ
ค่ะ อืม
เราไม่มีศักยภาพขนาดนั้นที่จะไปบอกว่าต้องแบบนู้นต้องแบบนี้เพราะเราเป็นประเทศเล็กนะครับผมสรุปง่ายๆเลยต้องดูตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผิดแล้วผิดไปแก้ใหม่ให้ถูกไม่ถูกก็แก้ไปเสียหายพังหมดเอาว่าไป
ค่ะ
นะครับเพราะสุดท้ายไม่มีใครรับผิดชอบหรอกนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ SET ทีนี้เรามาดู SET Index รูปนี้นะครับ
Set Index
เรียนเรียนเรียนเทคนิคต่อนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัว SET Index เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่า white candlestick นะครับ เกิดในแนวโน้มนะครับ แนวโน้มขึ้นนะฮะ วันนี้แสดงถึงความมั่นใจของตลาดพอสมควรนะฮะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับขนาดที่
ค่ะ
overreact นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเห็น candlestick แท่งนี้ในลายของแนวโน้มเนี่ย ให้บอกว่าถ้าอยู่ในโน้มขึ้นก็จะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ตลาดเมื่อปิดสูงกว่า หนึ่งห้าหกศูนย์จุดจุดจุดศูนย์หก นะฮะ เอ้ย หนึ่งห้าหกหนึ่งจุดศูนย์หกอันนี้ห้าหกสองแล้วกันนะฮะ
หกสอง อ่านี่ ค่ะ
วันนี้ก็คงปิดได้นะครับ เพราะว่าถ้าปิดไม่ได้ต้องตำรวจไปจับแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในแนวโน้มขึ้นก็พรุ่งนี้ขึ้นต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้เซ็ตจะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ก็
พี่พี่มีตัวหนึ่งอยากถาม
ก็ไม่มี
เอ พี ค่ะ
อะไรนะ
เอ พี Asian Property อ่ะ มีคนก็บอกว่าให้ราคาพื้นฐาน
เออผมว่าบางท
สิบีสามบาทห้าสิบ อ่ะ
คือหุ้นมันขึ้นวันนี้นะครับ คือ เอ พี เนี่ยคำแนะนำซื้อคงเหมือนว่าหุ้นตัวนี้มันราคาถูกสุด ถ้าเทียบในกลุ่มทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ พี อี ต่ำสุดอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะมันถูกสุด ราคามันก็ถูกสุดนะครับ
อืม
แล้วก็มันลงมานะตั้งแต่สิบบาทแล้วลงมาแปดบาทห้าสิบแล้วมันยังไม่ขึ้น
ใช่
นะครับทีนี้วันนี้ที่ตลาดเซ็ตที่กลุ่มอสังหามันขึ้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ปัจจัยของหุ้นรายตัวหรอกนะฮะในกลุ่มอสังหาเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของแมคโครของมัน
ค่ะ
คือเรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า มันคงไม่ขึ้นมาพร้อมกันทุกตัวแบบนี้หรอก ถ้าเป็นเรื่องของว่า Asian Property เนี่ยมันดีมากนะครับ
โอ้โหคริสเตียนี่ไป
ผมเรียนนิดนึง Asian Property เป็นหุ้นที่มักจะขึ้นตัวท้ายๆนะฮะ
เหรอ
ของกลุ่มฮะ
เห็นบอกว่าสเปรย์ไอ
ใช่
upside ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ขาเนี้ย
ก็ ก็บางที upside เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอาจจะคำนวณจากการโอนถูกไหมครับการโอนในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองแล้วไตรมาสสามมีไหมอ่ะมีต่อเนื่องไหมล่ะมันต้องพูดต่อไปสักสองสามไตรมาสนะ
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือเราจะมาดูกำไรโตปีเดียวเนี่ยไม่ได้นะที่ผมบอกว่าต้องดูสามปีนะ
เออ ค่ะ
อ่ามีสต็อกอยู่ไหมแต่สิริอ่ะมี
เอา ค่ะ
สิริมีนะครับเพราะยอดขายของสิริปีนี้สูงเป็นประวัติการณ์นะครับเพราะฉะนั้นสิริมีที่จะโอนได้ให้โตได้สามปี
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าคืนนี้พอดีผมไม่ได้ดูนะฮะก็ฟังคอมเมนต์ใครก็ฟังคนนั้นเพราะว่าคิดว่าก็คงทุกคนก็คงมีข้อมูลของตัวเองถูกไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะ อ่ะพี่ดูเทคนิคให้หน่อยได้ปะ
เทคนิคก็เป็นเป็นมีสัญญาณกับตัวทำรูปแบบกับตัววันนี้เป็นวันซื้อวันแรก
อ๋อเอองั้นซื้อวันแรกดีกว่า
ใช่คือใครใครที่แบบว่าตกรถนะตกรถสมมติตกรถนะแล้วก็โหรักสิริ
ตกรถ เออ
รักคิวเฮาส์นะฮะ
ค่ะ
แต่มันขึ้นมาเยอะ
เออ ใช่ พวกนั้นขึ้นไปหมดแล้ว
เออเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยซื้อ เอ พี อ่ะสรุปเลย
วันนี้วันแรกใช่ไหมต้องซื้อ เอพี
อ่าวันนี้เป็นสัญญาณซื้อวันแรก
อืมเห็นมัน upside สวย
นะครับก็แล้วก็ปลอดภัยเนื่องจากว่ามีรูปนับได้หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะการลงขึ้น
อืม
A ครบนะครับแล้วก็มีสัญญาณกับตัวแล้วก็ทำรูปแบบกับตัวเรียกว่า
อืม
double bottom นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ซื้อวันแรกครับ
อืม ซื้อวันแรกนะคะสำหรับ
ถูก
เอ พี Asian Property นะคะ
ถูกครับแต่จะไปบอกว่ามันจะ spin แรงแบบสิริแบบคิวเฮาในวันพรุ่งนี้หรือนี่ไม่ใช่นะเพราะว่ามันอยู่ล่างสุดเนี่ยหมายถึงว่าความเสี่ยงต่ำเพราะนั้นมันก็จะขึ้นต่ำๆนะมันจะมันจะไม่
อ๋อ แต่มันถูกสุดไง อืม
spin แรงนะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
พรุ่งนี้มันอาจจะ speed แรงอีกวันก็ได้เพื่อไปยืนเหนือเก้าบาทนะฮะ
อืมใช่
เพื่อว่าหลุดหลุดพ้นไปซะไอ้แนวโน้มลงนะฮะ
อืมอืม
ตอนนี้มันยังอยู่ในแนวโน้มลงอยู่
อ๋อ
มันต้อง speed พรุ่งนี้ขึ้นไปยืนเหนือเก้าบาทให้ได้
เทคนิคมันยังไม่ดีเท่ากับไอ้สองตัวที่พี่พูดถึง
อ่าใช่เทคนิคมันยังยังแบบไม่ถึงว่าถ้าเราไปจุดมันเนี่ยเจ้าก็ไม่ทำ
ค่ะ
พระเจ้ามันยืนซื้อของ
ค่ะ อ่า
เออมันมันความหมายแบบเนี้ย
อ่ะ
นะครับ
แล้ว เอ ไอ กับ Demco ที่พี่ให้ซัดตั้งแต่เช้าแล้วไอ้สองตัวนี้เป็นยังไง
อ้าวเอ ไอสวยมากนะครับ เอ ไอ ออกออกวันที่ยี่สิบหกออกจากคุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้กล้าเล่น
ออกพรุ่งนี้
อ่าออกออกออกวันจันทร์
ออกวันจันทร์เหรอ
ออกวันจันทร์แต่วันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายที่จะคำนวณแล้วว่าจะติด cash balance ไม่ติด
เออ ติดอีกป่ะ
เออวันนั้นไม่ติดไม่ติดก็เล่นมาวันนี้แสดงว่าพรุ่งนี้ก็
ไอตัวนี้พื้นฐาน ยี่สิบ บาทมั้งที่คุณวิกิตแกให้ สิบแปด
อ๋อ
บาทยี่สิบ
พื้นฐานนะฟังคุณพิกิตได้เลยนะฮะ
อืม คุณวิกิตให้แบบซัดตั้งแต่
อ่า
สิบสี่ บาทมาแล้ว
เอางี้เอาดู
ค่ะ
ดูราคาทางเทคนิคนะฮะกับราคาพื้นฐานดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันสอดคล้องกันไหม
อ่ะเทคนิคพี่ว่าไงจากราคาตรงเนี้ย
นะครับ อ่าเทคนิคเทคนิคนะครับแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งเทคนิคเนี่ยไม่ต้องไปคำนวณนานหรอกนะฮะ
ค่ะ อืม
ลากเส้นสองเส้นนะครับ
ค่ะ
เทคนิคบอกว่านะครับ
วันหลังช่วยแนะนำลากให้หน่อยสิจะได้ลากเป็น
ถูกนะฮะเทคนิคบอกเต็มเต็มเลยนะเต็มเต็มมายี่สิบสองนะฮะ
ค่ะ ยี่สิบสอง บาท
เต็ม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 ม่อนฟังดีๆ
ค่ะ
เต็มเต็มไม่ถึงว่าทุกอย่างดีเหลือเกินอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยแต่ถ้าปกติถ้าปกตินะ
ค่ะ
ถ้าปกติไม่ถึงว่า
เดี๋ยวโทรไปหาพี่วิกิตดูอีกที
เออไม่ต้องไปแรงๆมากหรอกเอาแบบว่าขำๆกันเนี่ยนะ
อืม
ก็อยู่แถวๆนะฮะ take profit ครั้งแรกเลยนะ เจอแล้ว take เลยสิบแปดบาทห้าสิบ
สิบแปดบาทขาย
สิบแปดบาทห้าสิบ take ก่อน
อ่า เอ ไอ นะ
นะฮะ
โอเค
นะครับ มีตัวไหนจะถามอีกไหม
แล้วก็ตัวเดมโก้ไปแล้วนะฮะ
โอ้โหเดมโก้นี่ต้องถือว่า
เดมโก้ สิบเจ็ดบาท
เดมโก้นี่ก็กราฟสวยนะฮะคือคือหุ้นถ้าใครหุ้นนิ่งๆมันเป็น
อืม
sideway up แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ให้เข้ามาซื้อนะครับเขายังปรับฐานอยู่นะฮะ
อืม
ยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่แล้วเปลี่ยนแนวโน้มเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็รอรอรอเหมือนถึงว่ารอข่าวรออะไรจังหวะอะไรเขาสักอย่างหนึ่ง
อืม
นะครับที่จะวิ่งแรงนะครับตัวนี้ก็น่าจะไปถึงยี่สิบนะฮะ
เดมโก้นะเป้ายี่สิบนะ
อ่าใช่ เดมโก้โซล่าเหมือนกันหมดนะฮะมีมี
พี่นิพนธ์เชียร์โซล่า
วิ่งดีหมดนะฮะ
แกเชียร์โซล่าอยู่ทุกครั้ง
เออ
เออ
คือเราแนะนำตามพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เวลาจะซื้อขายถ้าถามแล้วก็พูดถึงว่า มันมันยังเป็น pattern ของขาขึ้นอยู่ใน pattern ยังไม่เสียนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
pattern ยังดูดียังมั่นคงผมสรุปง่ายๆผมดูผมดูเทคนิคเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เจ้าของยังไม่ขายอ่ะ
เดมโก้อะฮะ
สองสองตัว
ดูได้ไงว่าเจ้าของยังไม่ขายเทคนิค
ถ้าหุ้นหุ้นตัวไหนเจ้าของขายแล้วผมไม่ซื้อ
ดูได้ไงว่าเจ้าของ
อย่างอินทัชเนี่ยอย่างอินทัชเอออย่างอย่าง ซี พี โอ เนี่ยเจ้าของขาย
อ๋อเหรอ
อืมขายมาตั้งเป็นปีแล้ว
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยผมไม่ซื้อ
อืม
นะครับผมกลัวที่สุดอ่ะคือผมเล่นทุนเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะกองทุนรวมฝรั่งผมกลัวเจ้าของ
เออเจ้าของ
กลัวเจ้าของขายหุ้น
พี่พี่รู้ได้ไง พี่ไปถามเจ้าของเหรอ
ไม่ได้ถามแล้วดูจากกระดานเนี่ยผมไม่คุยกับเจ้าของหุ้นเลยผมเคยบอกแล้วไงผมดูจากจากเทคนิคเนี่ยนะครับกับพฤติกรรมการเทรด
แบบไหนที่ที่บอก ที่บอกว่าเจ้าของซื้อแบบไหนเอ๊ะเจ้าของ
คุณดูง่ายๆนะฮะ
อ่ะแบบไหนยกตัวอย่าง
เซ็ตบวกอ่ะ เองก็ไม่ขึ้น
อ๋อถ้าเซ็ตบท
พอเซ็ตลงนะวิ่งสวน แล้วพอเซ็ตบวกก็ยืนขายอย่างเงี้ยหุ้นเนี่ยเจ้าของขายหุ้น
อ๋อไมโครนี่ตอนนี้เจ้าของกำลังขาย
พอไม่โคไม่ต้องไปดูมีราคาเขาซื้อแล้วนะฮะ
อ่ะแบงก์กรุงเทพเจ้าของขายเหรอ
อ่าแบงค์เทพไม่ใช่แบงค์เทพนี่ก็คือเจอคนอื่นขาย
ค่ะ
นะครับแบงค์เทพเจอคนอื่นขายเพราะว่าแบงค์เทพเนี่ยกำไรไม่เป็นที่ประทับใจ
ค่ะ
ของนักวิเคราะห์บางคน
ค่ะ
ก็ขายออกมานะฮะแบงค์เทพมี volume แต่ก็ปิดไม่หลุดสองสองสองไง
ค่ะ ค่ะ ก็ยืนให้เทคนิคยังยืนให้อยู่
ยังไม่หลุดอ่าไม่หลุด อ่าใช่ตราบใดถ้าแบงค์เทพยังไม่หลุดสองสองสองนะก็ไม่เป็นไรก็ยังเป็น descending เขาเรียกเขาเรียกอ่า descending triangle เอ้ไม่ใช่ ascending triangle นะครับก็สามารถที่จะทำ new high ขึ้นไปสองร้อยหกสิบได้อยู่
ตอนนี้แจ๊สเจ้าของก็ขายสิ เซ็ตขึ้นขนาดนี้ ยี่สิบ จุดยังแดงอยู่เลย
โอ้ ผมเมื่อวานนะที่ผมบอกไงว่าผมไม่รับผิดชอบนะไปไล่กันอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับไปไล่กันเองเจ้าของเขาไม่เขาเขาก็รอซื้อกลับเพราะว่าหุ้นแจ๊สเวลาขึ้นไปต่อถึงเนี้ยไปต้องเป็นนักลงทุนแล้วเพราะมันสูงมากแล้วก็ volume trade มันเยอะถูกไหมครับ ก็จะเอาคนที่แบบซื้อมาแล้วก็หวังว่าจะเก็งกำไรในวันหนึ่งแล้วจบเนี่ยหุ้นมันไปไม่รอดหรอก
ค่ะ ค่ะ อืม พี่เทคนิคที่พี่พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ
นะครับ
ที่พี่บอกว่าเจ้าของ เอ่อ หุ้นที่เจ้าของขาย คือให้ดูง่ายๆ ถ้าเซ็ตขึ้น
ใช่ไม่ใช่ดูวันเดียวนะครับดูต่อเนื่องต่อเนื่องทุกวันแล้วเราจะเห็นภาพ
มันยังแดงถ้าเซ็ตแดงมันยังขึ้นเหรอ แค่นั้นเองเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
พฤติกรรมดูพฤติกรรมใช่ ใช่ฮะ
อืมทำไมมันดู
แล้วก็มี crossing มามีอะไรมานะครับโดยเฉพาะที่มันสลับซับซ้อนมากๆนะฮะมันก็จะเห็นมีการ
อ่า
crossing กันอะไรกันเนี่ยมาตลอดนะ
อืม อืม
ผมเอาสรุปว่าถ้าดูไม่เป็นผมดูให้แล้วกันว่า ซี พี เอฟ กับ ซี พี โอ เจ้าของขายนะ
ซี พี เอฟ ซี พี แอล เจ้าของขายอยู่
อ่าใช่นะ
อ๋อถ้าอยากซื้อเขานี่ก็ต้องรอให้เขาขายเสด็จก่อน
ให้เขากลับมาซื้อใหม่ก่อน
อ๋อ
ให้เขากลับมาซื้อใหม่ก่อน
เขาเขาขายยังไงทั้งที่หุ้นมันขึ้นอยู่เบอร์หนึ่งนี่เขาขายมาเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยเหรอตอนเนี้ย
คือ <laughs> ใช่ เมื่อวานเขาก็ขาย
เหรอ
แต่ไม่ใช่ขายไม่ได้ขายในนามคนไทยนะ
ตอนอ๋อเขาขายในนามต่างประเทศอ๋ออ๋อใช่ใช่อืมอืม
อย่าไปรู้มากเลยนะ
ค่ะค่ะ
คือ
ตอนนี้หมื่นสามพันล้าน
คุยแบบหลังไมค์ดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาโกรธผมนะ
ค่ะ โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวไปแอบคุยกัน
ใช่ไหมเดี๋ยวเขาโกรธผมว่าผมไม่รู้ทันเขา
ค่ะ
เก่งกว่าเขาทำไมไม่รวยมากกว่าเขาทำไมถึงมาเป็นลูกจ้างอยู่อะไรเงี้ยเองเป็นใครกระจอกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ไง
เออใช่ใช่ เออ เออเออเออ รู้ได้ไงว่าฉันขาย
ทำนองเงี้ยเออรู้ได้ไงเงี้ยทางใครทางมัน
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ทางใครทางมันเนี่ย
อืมอาชีพใครอาชีพมัน
คือเรารู้แล้วกันแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะมาบอกนักลงทุนที่เป็นฝั่งเราเพราะเราอยู่กับแมงเม่าใช่ไหม
ค่ะ อืม
เราอยู่กับนักลงทุนรายย่อยเราก็มีหน้าที่มาบอกนักลงทุนรายย่อยเพราะเขาก็เป็นฝั่งหนึ่งฝั่งผลประโยชน์คือเจ้าของหุ้นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกองทุนรวมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝรั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝั่งเราเรามี prop trade อีกฝั่งเราเราก็อยู่ฝั่งแมงเม่า
ค่ะ
ฝั่งแมงเม่าเวลาบอกก็ต้องบอกผ่านสื่อให้พร้อมๆกัน
ค่ะ
จะมาลืมบอกทีละคนเมื่อไหร่จะบอกครบทั้งประเทศตอนนี้ ทั่วโลกแล้วมั้งของคุณม่อนที่ฟังกันอยู่
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะอืมเสียดายจริงๆถือหุ้นกลับบ้าน
ก็หุ้นก็ถือถือหุ้นกลับบ้านนะครับ เหมือน เป็นเป็นคำคำแนะนำเหมือนกันก่อน วันที่สิบเมษาที่บอกว่าให้ถือหุ้นไปเที่ยวสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีผมมีคำพูดไปฟังเทปนะครับวันที่วันที่เก้าวันที่สิบเมษาเนี่ยผมจะบอกไว้ว่าแล้วหลังสงกรานต์แล้วหุ้นจะขึ้นแรง
ค่ะอ่าอ่าใช่ โอ้ยแต่มันก็ตกก่อนนะ
โดยการขึ้นของอะไรครับของ โดยการซื้อของกองทุน
ค่ะ
สถาบันขนาดใหญ่แล้วซื้อแล้วหุ้นจะขึ้นไป แบบว่าทุกคนไม่คาดคิดเนี่ยว่ามันจะขึ้นได้แรงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าถึงวันนี้เนี่ยต้องกลับไปย้อนฟังเทปวันที่เก้าหรือสิบเมษายนว่ามันถ้ามันจริงนะคุณก็เชื่อ
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่ารู้ได้ไงอ่ะ ก็ผมไม่ได้ทำอยู่แล้วแต่ผมรู้ได้ไงแสดงว่ามันวิเคราะห์ได้นะครับ
เทค เทคนิคใช่ไหมคะ
อ่ามันดูหมดนะมันดูข้อมูลทั้งคือมันดูข้อมูลทั้งโลกอ่ะเพราะผมดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
คือผมซอกแซกไปดูหมดอ่ะ
ค่ะ
ในตลาดอเมริกาในนิกเกอิแล้วผมดูหมดอ่ะใครตั้งกองทุนมาใครทำอะไรผมดูหมดอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะนั้นผมมีข้อมูลนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
นะครับส่วน ทีเฟกก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำ new high แล้ว
ทีเฟกตอนนี้ก็คือพันสี่สิบ
ก็ผมบอกให้ลองถูกไหมฮะ
ค่ะลองเมื่อเช้า
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์จุดหกนะครับ short มาก็ต้อง stop นะฮะ stop loss ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าจะลองไหมก็คือเราลองมาแล้วเราไม่ลองละ
ลองตอนเช้าแล้วนะคะ
แถวนี้เราไม่ลอง
อืมอืม
นะครับ
ตอนนี้ตลาดปิดแล้วใช่ไหมพี่
อ่าส่วนทองนะครับ ก็ตอนนี้หนึ่งเก้าเก้าห้าศูนย์ก็อีกห้าสิบบาทก็
โอ้โหสองหมื่นแล้วเหรอ
ก็สองหมื่นเห็นไหมมันก็มานะครับต้านต้านแรกสองหมื่นห้าร้อยนะครับ
สองหมื่นห้าร้อย
ต้านต่อไปสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
คือคือผมอะคิดว่ามันขึ้นไปที่เดิม แล้วเมื่อเช้าที่ผมบอกว่าทองที่มันขึ้นครั้งเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นเพราะราคาทองมันจะขึ้นเพราะเงินบาทอ่อน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเงินบาทอ่อนมาสิบสี่ตังค์เลยเห็นไหมฮะสิบห้าตังค์เห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทองบาทที่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเงินบาทอ่อนเห็นไหมครับ
ตอนนี้เจ้ากำลังเข้าพี่นิพนธ์อยู่
แสดงว่าเป็นไงครับ มันวิเคราะห์ได้ ว่าเงินบาทจะอ่อนถูกไหมครับ ผมต้องบอกว่าทองเนี่ยมันจะขึ้นให้ถือไว้โดยเงินบาทอ่อนแต่ไม่ใช่ราคาทองขึ้น
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วเงินบาทอ่อนจริงไหมฮะ
อืม
จริงแสดงว่าวิชาการวิเคราะห์เนี่ยมันมีจริง
ค่ะค่ะ
นะครับจะต้องวิเคราะห์เป็น
ตอนนี้เจ้ากำลังเข้าทรงพี่นิพนธ์อยู่นะฮะ
ไม่มีเจ้าไม่ทรงผมอะ
เจ้ากำลังเข้าทรง
คือเจ้าอะคือตอนนี้เจ้าเจ้าส่วนใหญ่นะ
อ่าขอให้อ่ะ ค่ะ
ฟังผมพูดแล้วมันก็ไปทำกัน
อ๋อ
เจ้าส่วนใหญ่ทำตามผม
อืมอืม
ซึ่งเราก็พูดในแง่ของสิ่งที่มันควรจะเป็นตามทฤษฎีของการลงทุน
ค่ะ
ที่เป็นไปตามสภาพที่ผมเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปบิ้วให้ตลาดมันผิดเพี้ยนไปจากสภาพที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
ลงผมก็กล้าบอกว่ามันลง
ค่ะ
ขึ้นผมก็บอกว่าขึ้นตามทฤษฎีที่ผมรู้มานะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็เชื่อว่าผมไม่สามารถที่จะไปชี้นำตลาดได้นะฮะ
ค่ะค่ะ ก็ตอนนี้ทางกำลังเข้าทางพี่นิพนธ์แล้วนะคะนักลงทุนทุกท่านพรุ่งนี้หุ้นขึ้นต่อเข้าไปแล้วบลึบๆแล้ว
มันเข้ามาไหลมันเข้ามาตั้งแต่น้ำท่วมนะ มันเข้ามาตั้งแต่น้ำท่วมนะ มันเข้ามาเรื่อยแล้วจะมันไม่เคยผิดเลยนะ ขายป๊อกตรงไหนก็ลงสองร้อยจุดซื้อปึ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้นเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เออมันเป็นมันเป็นนี่นี่ถ้าสมมติว่าปอบสุภาพหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
แม่นกว่านี้อีก
ปอบเข้าสิงหรือว่าเจ้าเข้าสิง
ไม่ให้ปอบบางทีปอบมันไม่ค่อยสุภาพไง
อ๋อค่ะ
บางทีปอบใจร้อนอยากได้ข้าวคอมอยากได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็เล่นแบบเหวี่ยงจนกราฟแบบว่ากราฟหลอกอะไรเงี้ย
อื
ซึ่งก็ต้องกลับไปดูนานหน่อยเป็นชั่วโมง
ม
อ่ามันหลอกนี่หว่า
พี่พี่เอางี้พี่พูดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอย่างแล้วนะ หุ้นที่พี่ว่าว่าพรุ่งนี้มันต้องขึ้นโชว์เดย์เอาเอาอันนี้ตลาดปิดแล้วไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเราเอาตัวเดียวอ่ะพี่ว่าไงตัวไหน
ใช่ ขึ้นขึ้น มันขึ้นขึ้นทุกตัวอีก
เอาไม่เอาไอ้ตัวที่พี่แบบอุ้ยชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
มีประโยชน์แล้วมันปิดแล้ว
ก็ปิดแล้วไงปิดแล้วอยากรู้อะ
ปิดแล้วอยากรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแสนสิริเพราะว่าสี่สามศูนย์ของแสนสิริน่ะเป็นแนวต้าน
อ่ะ ดูว่าพี่นิพนธ์แกพูดถูกป่ะ
เพราะพวกนี้ถ้าผ่านผ่านแสนสิริผ่านสี่สามศูนย์นะวิ่งพรวดเลย
อ๋อสี่สามศูนย์อ่ะเดี๋ยวจะนั่งดูกับพี่พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงคุยกันอีกรอบ
ถูกมันเป็นแนวต้าน ถูก พวกนี้นะแสนสิริกับคิวเฮาส์นะวิ่งคู่สถานโลกัน เพราะคิวเฮาส์เนี่ยนะแนวรับสี่ศูนย์หกแล้วขึ้นมาปิดข้างบนสี่สองแปดได้ปันผลฟรีถูกไหมครับ
ขนาดนั้น ค่ะ
อ่าทายหุ้นอะไรเอ่ยลงก่อน X หลังจาก X แล้วไม่ลงแล้วขึ้นนะไม่เป็นไปตามตลาดคำตอบคิวเฮาส์
คิวเฮาส์ลงก่อน X จริงๆนะพอ X ปั๊บมันขึ้นเฉยเลย
ถูกลงกันเนี่ยเลยปั๊บขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วขึ้นมาตรงนี้อ่า Quality House ไม่มีแนวต้านมีสี่ห้าศูนย์
อันนี้เรายังไม่มีไม่มีได้เสียเวลานี้แล้วเราคุยได้เต็มปากแล้วตอนนี้
ถูกถูกถูกแล้วก็เป็น
อ่ะพี่นิพนธ์เชื่อว่าไอ้สองตัวนี้มันจะขึ้นพรุ่งนี้
ใช่แล้วก็
อ๋อ
ถ้าวันนี้ก็ไม่มีไม่มีข่าวว่า อีตันไทยจะติดติด turnover list นะ
อ๋อ
เจอกันสิบบาท
แหมติดเก้าบาทแล้วมีพี่อุตสาห์มั้งไปติดเก้าบาท
คือเวลามันลงมาให้ซื้อขึ้นไปอย่าไปซื้อวันนี้ถ้าใครจะซื้ออีตันไทยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวมันถึงมันไปเก็บคืนหมดนะที่ติดอยู่แล้วก็มันผมไม่รับผิดชอบแล้วนะ
คุณพี่ที่น่ารักดิฉันเอาพอร์ตมาให้ดูนั่งคึกคักกันใหญ่เลยม่อนลุ้นกันนะลุ้นเลยเพ่
คือคือคือถ้าลงทุนใหม่ๆอ่ะนะฮะเวลาหุ้นลงเนี่ยก็ไม่คิดจะซื้อคือคิดจะกลัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วถึงเวลานะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะมาซื้อแถวๆนี้แต่ผมยืนยันว่าซื้อแถวนี้ก็ยังทัน
<laughs> ค่ะค่ะ
แต่วันนี้แต่พรุ่งนี้ถ้าซื้อนะ
อืม
ต้องเป็น trading ละเขาเรียก
ค่ะ
trading sell คือซื้อไปแล้วก็อ่าซื้อไปขายด้วย
ขึ้นขาย เออเอออย่าไปกอดอย่าไปกอด
ซื้อไปขายด้วยแล้วก็ถือหุ้นน้อยลงเรื่อยๆ
ใครลุยซื้อพรุ่งนี้จะไม่ต้องกอดนะถ้าขึ้นเนี่ย
เอาคนนี้อีกอีกเท่าไหร่อ่ะอีกยี่สิบจุดก็หนึ่งห้าเก้าสี่
ค่ะ
ใช่ไหมพรุ่งนี้บวกยี่สิบจุดหนึ่งห้าเก้าสี่เอาก็จะพันหกแล้ว
อืมอืม
ถึงเจอพันหกก็ต้องย่อใช่ไหม
ค่ะใช่มันตามเทคนิคอะพี่มันต้องถอยหน่อยถอยให้รับหน่อย
นะฮะ มันก็ต้องย่อนะฮะ ยิ่งถ้าพรุ่งนี้ขึ้นไปวอลุ่มแปดหมื่นล้านเอาก็เลิก
อืมแปดหมื่นล้านอะจดไว้พรุ่งนี้ระเบิดระเบ้อถอยถอย
เลิกฮะเลิกเลิก เลิกเลิกไม่เลิกก็เลิกก่อน
รายย่อยถอย
เอ่อถอยก่อนนะแต่ถ้าพรุ่งนี้อ่ะหกหมื่นอ่ะพันหกก็ขนม
อืม ค่ะซิริกับคิวเฮาส์
ไปต่อ ไปต่อพันหกร้อยห้าสิบพันเจ็ด
อ่ะได้ได้สองตัวเด็ดเจอกันพี่พรุ่งนี้เจอกันขอบคุณค่ะ
เจอกัน โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ